สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้มะลิก็มาอยู่ที่วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ บ้านยางามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากว่านะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า นะคะ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันโชคลาภแล้วนะคะท่านผู้ชมคะยังไงเนาะท่านผู้ชมฝันดีไหมคะ ฝันดีได้ตัวดีไหมเนาะ <laughs> มีอะไรเด็ดๆดีๆก็แบ่งปันกันเป็นแนวทางด้วยนะคะ วันนี้มะลิก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปกราบปู่วัดสว่างธรรมบันดาลเพื่อไปขอโชคลาภกับปู่นะคะ ปู่ท่านจะมีลายเซ็นไหม ท่านจะมีลายเซ็นตัวเลขโชคลาภไหมนะคะ เพราะว่าท่านผู้ชมก็ถามมะลิเข้ามาเยอะนะคะ ก็จะได้หายสงสัยวันนี้นะคะ ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปกราบปู่นะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศภายในวัดก่อนนะคะ ก็ไปดูป่าไม้ดูธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติร่มรื่นนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ บรรยากาศรอบวัดค่ะ ช่วงนี้ใบไม้ก็เริ่มผลิดอกออกผลแล้วนะคะ ดูต้นไม้ก็เริ่มเขียวขึ้นมานะคะ ก็ไปดูบรรยากาศด้วยกันนะคะ เพราะว่าการทำคลิปก็ต้องใช้เวลานะคะ วันนี้มะลิเองก็มีงานเยอะนะคะ แต่ว่าก็ถึงวันโชคลาภแล้วก็เป็นห่วงท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ชมก็ดูบรรยากาศไปนะคะ ใจเย็นๆสบายๆนะคะ ชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติก็มีความสุขดีนะคะ เย็นเย็นๆสบายนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะสาธุมะลิก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะคะ สาธุ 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 ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภนะคะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ร่มรื่นสบายๆนะคะท่านผู้ชมคะปู่ท่านได้สั่งให้คนถมดินนะคะ ถมพื้นดินให้เสมอกันนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบวัดนะคะท่านผู้ชมคะ เอาดินมาถมในวัดนะคะ ในพื้นที่ให้เสมอกันสวยงามมากนะคะท่านผู้ชม ถ้าดูๆแล้วนะคะ ตามที่ มะลิถามปู่นะคะ ก็ถมดินหมดวันนี้นะคะ ก็งบประมาณก็เยอะอยู่นะคะท่านผู้ชม ปู่ท่านบอกว่าน่าจะ หลักล้านขึ้นนะคะ หลักล้านเลยนะคะท่านผู้ชม <laughs> ค่าถมดินทั้งหมดทั้งวัดนะคะ ทั้ง สร้างศาลาหลังใหญ่ได้หลังหนึ่งเลยพอดีนะคะ ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไป สนทนากับปู่ท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาลุ้นกันนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าท่านจะเมตตาไหมนะคะ เพราะว่า ก็ใกล้ถึงวันแล้วนะคะ ก็ต้องลุ้นนะคะ เดี๋ยวมะลิก็จะพาท่านผู้ชม ไปหาปู่ท่านนะคะ ไปค่ะท่านผู้ชมไปฟัง ไปสนทนา ไปฟังธรรมะด้วยกันนะคะ ขอโอกาสปู่วันที่สิบหกมีนาคมนี้จะมีลายเซ็นโชคลาภไหมเจ้าค่ะ เพราะว่ามีท่านผู้ชมฝากถามเข้ามาเจ้าค่ะ จะได้หายสงสัยเจ้าค่ะ ขอนิมนต์ ขอโอกาสกราบนิมนต์ปู่เมตตาตามอัธยาศัยเจ้าค่ะ
ไม่มีอันเดียวเนาะไม่เนาะ อืม มีอันเดียวเสียงก็เข้าอันเดียวเสียงมะลิไม่เข้าเลย ไม่ตัวหนึ่งมันเป็นอย่างมันห่าง
เจ้าค่ะ
ภาษาไทยวางแต่ไม่ห่าง
มันพังเจ้าค่ะ
เออไม่ตัวหนึ่งมันพังขออภัยญาติโยมด้วย ส่วนมากก็จะมีแต่เสียงอาตมา อืม ช่วงนี้ช่างก็ ทำงาน กำลังขึ้นโครงเหล็ก อืม ถามมาอย่างไรก่อนบางนึง
ท่านผู้ชมญาติธรรมฝากถามกันมาเข้ามาเจ้าค่ะ
อืม
ว่าวันที่สิบหกมีนาคมนี้จะมีลายเซ็นไหมเจ้าค่ะ
วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เนาะ
เจ้าค่ะ
จะมีลายเส้นไหม จะมีลายเส้นโชคลาภไหม อืม สำหรับลายเส้นโชคลาภ โอ้ย อืม สำหรับลายเซ็นโชคลาภเนาะ ลายเซ็นโชคลาภนี่ไม่มีเด้อไม่ได้เขียน สิบหกมีนาหกสี่นี้ไม่ได้เขียนลายเซ็นโชคลาภ แต่ก็มีโชคลาภ หลายๆอย่างอยู่ดอกท่านทั้งหลายที่ท่านได้ยินได้ฟังท่านที่ติดตามก็คงจะรู้กันดี อืม วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ฮะ
วันนี้วันที่สิบห้าเจ้าค่ะปู่
วันนี้วันที่สิบห้ามีนาคมหกสี่ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันโชคลาภใหญ่แล้ว ยังไงก็ขอให้ญาติโยมเด้อ ทำจิตทำใจสบายสบายมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ ลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขสมความปรารถนานะมั่งนะมีนะดีโมดีนะมั่งนะมีเด้อ น่าเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองเกี่ยวแหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคา ประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมเด้อ นะดีโมดีนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะ ปัจจคานะเมติเปิดดีเปิดงามเด้อเปิดสิริเปิดมงคลเด้อ เปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีของญาติของโยมที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้เปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมี เปิดหน้าที่การงานการเงินขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัยเด้อ มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่รู้ว่าจะว่าอะไรเนาะ มีจะให้พรให้ศีลให้ธรรมให้กำลังจิตกำลังใจศรัทธาญาติโยม สิ่งเหล่านี้ก็อย่าไปอะไรมากมาย บางทีกระแสก็ดัง ไปตามกระแส พอมาถึงเราแล้วมิดอ่อยจ่อยมันบ่สอ เป็นยังบ่สอ
นะครับ
มิดอ่อยจ่อยมันบ่มาหอนเฮา
มีแต่ใจ
อืมพอมาถึง เราแล้วมิดอ่อยจ่อยปันนิดหน่อยลักหนีจากวัดบ่สอ
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
เออ นั่นแหละ อืมโชควาสนาบารมีไม่เหมือนกัน เห็นเขาได้เขามีเขาดีเขาได้เขาสมความปรารถนาเขามีโชคมีลาภ อันนั้นแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ อย่าไปอะไรมากมายสิ่งเหล่านี้อย่าไปหมกมุ่นอะไรมากมาย ให้มีสติ สัมปชัญญะรู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเอง บ่พอได้ก็สิได้ดอกหาเจอบุญเฮามีขั้นถึงเวลานั่นนะ อืมผู้นี้เพิ่นถือหีบข้องธรรมเพิ่นมานำก้องสงฆ์นอโพธิญาณไว้เทวดาเขาก็สาธุนำตัวเขาก็บ่บังเบียดตัว เออเขาก็ปกปักรักษาเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ที่อาตมาได้พูดไปตลอดละ ที่อาตมาได้บอกไปตลอดละรู้เองเห็นเองได้เองฝันเองอาตมาจะพูดตลอด ดวงมีวาสนามีมันบ่สอ
ครับผม
ดวงมีวาสนามีรู้เองเห็นเองได้เองสมปรารถนาเอง อืมแม่นบ่สอ
แม่นครับ
อืมดวงวาสนายังไม่ถึงได้มาแท้ๆก็ลืม ได้ยินได้ฟังก็ลืม มีแต่ขึ้นบนไม่ลงล่างเว้ยเนาะมีแต่ขึ้นล่างไม่ลงบนเว้ยขึ้นบนไม่ลงล่างมีแต่ลงล่างไม่ขึ้นบนมีแต่ไปไม่กลับแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
แม่นบ่สอ
แม่นครับ
อืมอยู่ที่ดวงที่วาสนาบารมีบ่
แม่นอยู่ที่ดวง
อืมอืมวาสนาบารมีเนาะ อืมลายเส้นไม่มีเด้อลายเส้น อืม ลายเส้นไม่มีครั้งนี้ ขอให้ได้รับรู้รับทราบ ให้ได้เข้าใจตามนี้อืม อืมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากดอกไมค์ก็มีตัวเดียว เสียงคนถามก็ไม่เข้าแต่ก็ไม่เป็นไรคนตอบก็ คิดว่าต่อไปก็คงจะเข้าอกเข้าใจ เออตามนี้เด้อญาติโยมทั้งหลายสาธุสาธุสาธุ อืม เอามาเอาไหมมาเอาไหม มาเอาไหม